สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่และเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีด้วยนะคะ คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดในราศีตุลในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทาโรตนี้นะคะ แล้วก็อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่อิงลัคนานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีตุลดวงประจำเดือนธันวาคมนี้โดยสภาพทั่วไปตามพื้นฐานดวงแล้ว ความเป็นอยู่สุขสบายดีนะคะ อยู่ดีกินดีนะคะ อ่า อยู่ดีกินดี อันนี้คือสภาพทั่วไป ทีนี้มาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะ <coughs> สำหรับเรื่องหน้าที่การงานนั้นท่านที่เกิดในราศีตุลช่วงเดือนธันวาคมนี้ ด้านธุรกิจการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือท่านทำองค์กรใดก็แล้วแต่ด้านการงานนี้เจริญรุ่งเรืองเติบโตขึ้นได้ดีมากๆเลยนะคะ บางท่านที่ทำองค์กรอื่นก็อาจจะได้ขั้นได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นได้สูงขึ้นนะคะ และท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวท่านงานของท่านมันก็สร้างฐานะให้ท่านดีขึ้นได้เติบโตนะคะ เจริญรุ่งเรือง งานสร้างเงินสร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่าน ทำให้ผู้คนมากมายหลากหลายรู้จักชื่อเสียงในตัวของท่านแล้วหลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจการงานของท่านได้มากมายเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ เอาเป็นว่าการงานทั้งองค์กรก็ดีงานธุรกิจส่วนตัวก็ดีนะคะ หรือท่านที่เป็นนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกัน ในช่วงเดือนนี้หากแม้นว่ามีการเทสข้อสอบนะคะ ท่านก็สอบผ่านฉลุยเลยนะคะ หรือท่านที่เรียนจบแล้ว ต้องการอยากจะไปสมัครหางานทำในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ก็ขอให้ท่านรีบลงมือไปสมัครงาน ทำได้เลยนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าท่านจะไปสมัครงานณที่ใดที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาก็เรียกตัวท่านเข้ารับ ทำงานอย่างเร็วอย่างทันทีเลยนะคะ คือไม่ต้องรอเนิ่นนานค่ะไปสมัครที่ไหนเขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะ โอกาสดีในการสร้างงานให้กับท่านนะคะ ดังนั้นก็เป็นว่าไปสมัครงานที่ไหนก็เขาก็รับท่านเข้าทำงานนะคะ หรือท่านจะไป สมัครสอบทำงานรับราชการนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีการไปสมัครสอบมีสอบข้อเขียน ท่านก็สอบผ่านฉลุยนะคะ หรือบางท่านเคยไปสอบ รับราชการเคยผ่านข้อเขียนแล้ว หากเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้สอบสัมภาษณ์ ก็ ก็สอบผ่านสัมภาษณ์นะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานการเรียนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยในช่วงเดือนนี้ ต่อไปมาดูเรื่องการเงินนะคะ สำหรับการเงินแล้ว ฐานะการเงินของท่านมันยัง อยู่ในฐานะที่ดีที่มั่นคง ถึงแม้ว่าช่วงเดือนนี้การเงินมันไม่ได้พุ่งก็ตาม แต่สถานะการเงินของท่านมันยังดียังมั่นคงยังมีเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำยังไม่สั่นคลอนยังไปได้ดีไปได้สวยอยู่นะคะ เพราะว่าฐานะการงานของท่านนั้นมันดี งานมันสร้างเงินให้กับท่านดี เพียงแต่ว่าเดือนนี้ทำไมแม่หมอบอกว่ามันมันไม่พุ่งก็เนื่องจากว่าเดือนนี้ ท่านมีเกณฑ์ว่าจะได้ จับจ่ายใช้สอย เงินเยอะหลากหลายช่องทาง ชนิดบางคนก็อาจจะกระเป๋ารั่วด้วยซ้ำนะคะ มีจ่ายนั่นจ่ายนี่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีก็มีเกณฑ์ว่า จะต้องมีเกณฑ์ได้ไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติพี่น้องไปอะไรมีเกณฑ์ได้เดินทางการเดินทางนั่นแหละมันก็จะได้ อาจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่ามันจับจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะมันก็จะเกิดขึ้นแค่เฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเอง พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง การเงินมันก็จะสะพัดสะพัดเข้ามาดีนะคะ ท่านก็จะ ไม่ไม่ได้ตึงเครียดนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้ว ท่านที่เกิดในราศี ตุลย์ก็ถือว่าดวงแห่งความรักท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบหนึ่งความรักคนโสดสองความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับคนโสดแล้วช่วงเดือนนี้ ท่านก็จะดูดีมีเมตตามหานิยมทั้งผู้หญิงผู้ชาย ท่านก็จะมีเสน่หาแพรวๆไปทั้งตัวท่านชายก็จะ หล่อเหลาเนื้อหอมมากนะคะ ดังนั้นช่วงเดือนนี้ ก็จะมีคนนำเอาความรักมาสู่ตัวท่านนะคะจะมีความรักอันเร่าร้อนมาสู่ตัวท่านทั้งท่านหญิงและท่านชายท่านจะได้มีความสุขใจแห่งความรักนะคะมีความรักมากมายมาสู่ตัวท่านให้ท่านเลือกมากมายเลยนะคะเอาเป็นว่าช่วงเดือนนี้ ชนิด <laughs> ยังไงอะหัวกระได หัวกระไดมัน <laughs> นะคะก็มีความรักเป็นมาเป็นตัวเลือกมากมายเลยแหละนะคะช่วงเดือนนี้หากใครต้องการอยากจะมีคู่ ก็สามารถที่จะมีคู่ได้โดยไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใดมาติดขัดได้เลยนะคะ ท่านชายไปจีบสาวไหนสาวเล็กสาวใหญ่ก็จีบติดไปหมดเลยท่านหญิงก็เหมือนกันมี ความรักดีๆเข้ามาสู่ตัวท่าน เอาเป็นว่าอยู่ที่ตัวท่านจะตัดสินใจตัดสินใจอยากจะลงเอยครองคู่ครองเรือนก็ลงเอยครองคู่ครองเรือนได้นะคะอยู่ที่ตัวท่านหรือยังไม่อยากจะตัดสินใจครองเรือนก็ไม่มีอุปสรรคในด้านแห่งความรักนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับ คนมีคู่หรือว่าเป็นครอบครัว สถาบันครอบครัวอบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นดีมากๆเลยด้านความสัมพันธ์ อบอุ่นดีมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งสามีและภรรยาต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างงานสร้างเงิน ช่วยกันขยันขันแข็ง หาสร้างเงินเพื่อที่จะ ทำให้ครอบครัวนี้ ได้เติบโตได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะทั้งลูกเต้าลูกหลานก็ ดีนะลูกเต้าลูกหลานก็ดีช่วยกันทำมาหาเลี้ยงชีพช่วยกันสร้างงานสร้างเงินและ คู่ครองในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกันอย่างว่าได้เลยนะคะเพราะว่าไม่ว่าสามีและภรรยาจับอะไรทำอะไรทำอะไรมันก็ก่อเกิดแห่งการเงินการทองมีความสุขกันทั่วหน้าดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ ท่านก็ดวงดีอีกเรื่องเคราะห์ท่านไม่มีเคราะห์อันใดเลยนะคะช่วงเดือนนี้ ไม่มีเคราะห์ไม่มีพยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศี ตุล ช่วงเดือนนี้ท่านจะดูดีมีเมตตามหานิยมยิ่งนัก นะคะ มีเสน่หาแผ่วพราวไปทั้งตัวเลยและอีกอย่างหนึ่งช่วงเดือนนี้ ท่านก็จะมีพลังจิตพิเศษมี sixth sense อันแรงกล้านะคะ ท่านปรารถนาเรื่องอะไรปรารถนาอะไรขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านก็จะได้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาดีมากๆเลยนะคะช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เอาเป็นว่า ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลดีมากๆในช่วงเดือนนี้ดีทุกเรื่องเลยนะคะปรารถนาอะไรก็ได้ดั่งใจดั่งหวังสมหวังสมปรารถนาดีมากๆนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าปีใหม่นะคะเดือนมกราคมนะคะ ก่อนจากไปแม่หมอก็ขออวยพรทุกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลเฮงๆปังๆนะคะ บ๊ายบาย